ไปพี่โต้ เล่นข้างนอกหน่อย ไปเร็วไปฉี่หน่อยเร็วไปไปฉี่ก่อน เร็วไปฉี่เร็ว มาลุกมามา มาไป ยืด ยืดยืด เร็วไปฉี่ไหม พื้นแฉะไม่ชอบอีก พื้นแฉะแขยงเท้า อ้าวถ้างั้นน่ะ ไม่ออกหรอไปฉี่หน่อยปะเร็วฉี่หน่อยฉี่หน่อยไป ไม่ไปจริงอ่ะ